นิคานเริ่มเข้าใจว่าพ่อของเธออาจไม่ได้เป็นฆาตกรหลังจากเหตุการณ์ของเกลน เฮลีพยายามปฏิเสธสิ่งที่เกิดขึ้นเธอคิดว่าทุกอย่างเป็นเรื่องบังเอิญและพยายามใช้ชีวิตตามปกติ คืนหนึ่งเธออยู่ที่ห้องของตัวเองและกำลังอาบน้ำทันใดนั้นกระจกเริ่มเป็นฝ้าหนาทึบเองโดยไม่มีเหตุผลเธอเช็ดมันออกและพบว่ามีเงาสีดำคล้ายเงาของมนุษย์ยืนอยู่ข้างหลังเธอ เธอสะดุ้งและหันไปมองแต่ไม่มีอะไรอยู่ตรงนั้นร่างกายของเธอเริ่มขยับเองเธอก้าวออกจากห้องน้ำอย่างแข็งทื่อเธอเดินไปที่ระเบียงหอพักมือของเธอจับราวระเบียงทอกระโดดลงไปจากชั้นห้า นิคานและแดนนี่ที่อยู่ใกล้ๆได้ยินเสียงกรีดร้องและรีบออกมาดูพบว่าเฮลีนอนจมกองเลือดเสียชีวิตทันทีพวกเขาไม่มีทางเลือกนอกจากต้องหาวิธีหยุด The Puppetman ก่อนที่พวกเขาจะเป็นรายต่อไปแดนนี่ถูกครอบงำ